โอ้ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุกรหันหน้ามาทางนี้ เห็นหน้าผู้ขานี่ เมื่อนี้สิมาพาเฮ็ดในการ เกิดว่าควบแน่นควบแน่นต้นไม้ หรือไงก็เรียกว่าซ้ำแหละ แต่ว่าถ้าซ้ำมันคือใส่ดินธรรมดาแต่นี่ต้อง เฮ็ดที่ดินเนี่ยมันแน่นเลยมันเถอะ เฮ็ดดินให้มันแน่นตำดินให้มันแน่น เพื่อที่ เขาปักกิ่งลงไปมันสิบ่สั่นบ่คลอนนะพี่น้องเนาะ นี่นะพี่น้อง อันนี้คือมื้อนี้เขาจะมา ควบแน่นของต้น บัวสวรรค์พี่น้องเขาจะตัดใบออกหมดเลยเด้อ เพราะว่าจะได้ บ่ต้อง ให้น้ำมันไปเลี้ยง ใบหลาย เพื่อมากระตุ้นเนี้ยอันการออกหากตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่อันนี้คือบัวสวรรค์ เขาก็สิปักลงเลย แต่ว่าถ้าอยากให้ดี ให้จุ่ม อัน ว่านหางจระเข้ไว้ก่อนกันสัก5 นาทีได้พี่น้อง นี่เขาก็จะเสียบลงไปเลย นี่เพราะว่ามันดินต้องแน่นๆเลยเถอะจึ๊กนี่ ประมาณสักหนึ่ง ที่จริงหาไม้แทงก่อนก็ได้นะ อันนี้ไม่ต้องแทงนี่นะเขาก็ได้แล้ว อ้าว อันนี้นี่นี่เฮ็ดไว้แล้วว่าหัน นี่คือการควบแน่นแบบนี้ แล้วก็หดน้ำมาสักหน่อยนึงบัดทีนี้เขากะ เอาถุงพลาสติกมาครอบ แต่ถ้ายอดเราถุงพลาสติกอ่ะ อันนี้บัวสวรรค์เขาก็ลงวันที่ไว้ เดี๋ยว หดน้ำจักหน่อยก่อน น้ำอยู่ใส่ละพี่พี่ อึ๊บ รดน้ำมันชุ่มๆหน่อย เพราะว่าเขาสิบ่ได้หดน้ำอีกแล้วจนกว่ามันสิออกหากมันเถอะ ครอบไว้ อันนี้ก็ถุงที่ไม่ได้จากกัน เข้าเจ้า อันนี้แหละเข้าเจ้ากิน ที่จริงแล้วนะ ที่จริงแล้วนะ เอาสองกิ่งก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวพัก อันนี้ก็ได้ <coughs> เอาไว้พี่น้อง นี่เขาอัดแน่น อัดเอาอัดแน่นเพราะว่า อัดดินให้มันแน่นๆเลยพี่น้อง อัดดินให้มันแน่นๆ เอาให้ดินแน่นๆเลย เพื่อว่า มันสิบ่ได้อัน ขโยกขยเยกกันนะพี่น้องนี่ อันนี้เขาก็เจาะหูเลยเด้อ บ่เจาะหูบ่มีระบายอากาศเด้ ทีนี้เขาก็ หาไม้จิ้มลงไป เป็นไกด์ไลน์ก่อน อุ้ยขึ้นมาแล้วสูง นี่ซ้ำนี่ จิ้มไม้ลงไปเชียว อัดแน่นๆเลยนะพี่น้องนะอัดดินแน่นๆเลยนะ เล่นเลย แล้วล้างมือก่อน อันนี้ให้เบิ่งตัวอย่าง เฮ็ดไว้แล้วนี่บ่ เอาอันนี้ออกก่อน ปรึ๊บ ปรึ๊บ อันนี้ต้นดอกราตรี นี่เห็นบ่ ตรงนี้ มันสิแตกยอดใบยอดอ่อนออกแล้ว นี่ ก็รอไป เพราะนี่ อันนี้มีคนสั่งไว้แล้ว ว่าดอกคนสั่งเขาบอกให้เฮ็ดไว้ให้ ก็เลยเฮ็ดไว้ให้เขา ดอกราตรีหอมหอมพี่น้อง แล้วก็ซ้ำควบไว้ให้เขา อึ๊บ ใส่จักหน่อยเด้อ อย่าว่ากัน <coughs> ขออภัยพี่น้อง หลังจากเขาได้แล้วสิบ่ อึ๊บ เห็นหุงบ่ เออ สิได้ไหม อันนี้เฮ็ดแน่นแล้วบ่ กดแน่นแล้วเนาะ เขาก็สิ อันนี้อันหนึ่ง อันนี้แก้วสูงหน่อย อันนี้แก้วเตี้ย เดี๋ยวเอาแก้วสูงมาให้เบิ่ง มาที่นี่เขาก็สิจัดการครอบถุงมันลงไป ปิดไปอย่าให้อันนี้ลมมันเข้า นี่ ปึ๊บ ดึงมันขึ้นมา ดึงมันขึ้นมา เห็นบ่ ง่ายบ่พี่น้อง ดึงมันขึ้นมา เฮ็ดลมอีโป่งอีโป่งขึ้นจักหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ น่ะ เห็นบ่ นี่ถิ่มไว้ ถิ่มไว้จักเดือนหนึ่ง ประมาณเดือนหนึ่ง ประมาณเดือนหนึ่ง ก็ออกฮาก แต่หรือบางทีอาจจะบ่ถึงเนาะพี่น้อง อันนี้เขาก็ถุงครอบคือกัน ไอ้ถุงครอบคือกัน นี่บัวสวรรค์ นี่ดอกพุดซ้อน บ่แม่นพุดซ้อนดอก พุดใหญ่ ดอกใหญ่ๆ ไปขอเขาเจ้ามาได้ พี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอกราบเพราะว่าสวัสดีแล้วก็ขอบคุณค่ะ ที่ติดตาม หรือผู้ใดอยากแบบอยู่บ้านว่างๆ บ่มีแนวเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเล่นๆ เบิ่งอะจ้ะ ลองเฮ็ดเล่นๆ เบิ่ง เพื่อว่าเป็นแนวทางได้เพิ่นเถาะ บางเทื่ออาจสิพ้ออาชีพใหม่ให้กับเจ้าของก็ได้สิแม่พี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ